สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพลังคำน้องภูเบศนะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องเมษาภูเบศนะคะ ไปเที่ยววันเกิดบ้านน้องหมูดาวนะคะ บ้านพี่หมูดาวนะจ๊ะ อ่า นี่พี่ควานก็อาบน้ำนะคะ ตอนนี้อาบน้ำอยู่ <coughs> โอ้ยภูเบศเล่นน้ำเหรอครับ โอ้ยดูมุดกะละมัง มุดหาแม่อย่างเดียวเลยเหรอครับ เออ รีบๆอาบเร็วๆรีบๆอาบจะได้ไป อืมเออวันนี้จะไปไหนนั่นจะไปมุดแม่ทำไม มาอยู่ฝั่งนี้เร็วมาอยู่ฝั่งนี้ เร็ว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  แต่เอ๋ มาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
ผมว่าเขาน่าจะยัดเยียดอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยจะดันไปอย่างเดียวเลยครับภูเบศตอนนี้จะดันไปอย่างเดียวเลย อืม
สบาย
อืมอาบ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 น้ำอาบน้ำ <laughs> เบสอาบน้ำชอบมุดแม่แล้วหนูอ่ะ ยืนอยู่เฉยๆสิแม่จะอาบเสร็จไหมวันนี้อาจจะอาบเสร็จไหมเนี่ยจะได้รีบไปดันแต่แม่ไปหาพี่เลย เออดันแต่แม่เลยนะผู้เบสอะ ใจเย็นนะครับ เออไม่พลอยรีบอาบไม่พลอยเร็ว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  เบสอยากไปแล้วนั่น ผู้เบสอยากไปแล้ว
มันซ่อนในประเทศเพื่อนบ้าน
เออผู้เบสอยากไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ทั้งเงินทั้งอาวุธทั้ง connection
<laughs> โอ้ยอยากไปไม่ไหวแล้วครับเบสบอก
เอาแน่
ดูดูเออนู่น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 เย้ <laughs> ทำอะไรนะนะฮะ ดูสิ เอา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 
ชิลลี่
เดินวนแม่
เราคุยกันแล้วไง ว่าที่ผมยอมทำงานเนี้ยเพราะผมจะเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยแม่ผม
เอา พากันหันดากมาให้กล้องเนาะโอ้ย <laughs> หันมานี่หันมานี่หันมานี่ เร็ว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  โอเคครับหันมานี่หน่อยหันมานี่หน่อยเร็วเร็วเร็วโชว์ความหล่อหน่อยเร็วเร็วโชว์ความหล่อหน่อย ไหนความหล่อของภูเบศไหนครับความหล่อของภูเบศอยู่ไหน ไอเอ๋จะเอ๋ อ้าว เล่นเบาๆนะครับเล่นเบาๆเดี๋ยวเปื้อนอีกน้องรอสามวิ เฮ้ยหล่อสามวิเอ้ยหล่อสามวิ ดูซิเนี่ยดู อ่ะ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 เออพี่ควานขึ้นขี่แม่พลอยแล้วนะคะ โอ้ยเบสอยากขึ้นด้วยเหรอเบสจะขึ้นด้วยโอ้ยเบสจะขึ้นด้วย อ๋อแม่พี่ควานขึ้นไปอาบน้ำนะคะข้างหลังยังไม่สะอาดนะคะอยู่บนหลังนะคะ เออเบสอยากไปแล้วครับตอนไหนจะเสร็จครับแม่แม่ครับ พี่ควานอาบน้ำให้แม่พลอยเร็วๆหน่อย เบสอยากไปแล้วผู้เบสอยากไปแล
เราค้งรู้เรื่องกันแล้ว
ว <laughs> โอ้ยสิฟ้าไปใส่ อะไร รีบไปหารีบไปหาพี่หมูดาวนะ <laughs> เบสของเราเออนั่งยืนอยู่เฉยๆนั่นแหละเออยืนเฉยๆนั่นแหละยืนเฉยๆโอ้ยเบาๆครับเบาๆโอ้ยจะเตะโคลนทำไมเรา ไม่กระเด็นใส่พี่ได้ล่ะ <laughs> วิ่งเบาๆค่ะวิ่งเบาๆ
ผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสขอ
อ่า
หาใหม่นะครับ
ผู้เบสค่ะผู้เบส อู้ดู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 จะจะพาแม่ไปอย่าง
อาจารย์ จากจะสนุก
เดียวเลยอะ
ยังได้ความรู้ด้วย ผมดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับคนอย่างท่าน
ไป เดี๋ยวเราพี่ควันอาบเสร็จเดี๋ยวแม่พลอยก็จะไปเหมือนกัน
แต่ผมชอบนะครับ ผมว่าท่านเนี่ยมีมุมมอง
เราพี่ควานอาบน้ำก่อนนะคะผู้เบสครับเราพี่ควานอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
มีน้อยคนนักในโลกนี้ที่จะรู้ลึกได้เท่าท่าน
สวัสดีค่ะ
คุณเพชรไทย
ติดตามชมกันได้นะคะติดตามชมกันได้นะจ๊ะ
คือ ผม
อยากจะพาน้องไปบ้านพี่หมูดาวนะคะวันนี้วันเกิดนะ
ผมอยากจะขอมาพบกับอาจารย์
วันเกิดพี่หมูดาว
แล้วก็ มาเจอคุณอีกได้ไหมครับ
อ่า อวยพรวันเกิดให้พี่หมูดาวหน่อยค่ะผู้เบส
ขอบคุณอาจารย์ด้วย
อ่า ขอให้พี่ ดาวมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ยดูหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย <laughs> อยู่เป็นที่รักของแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทุกทน <laughs> ทุกคนก็ไม่พูดนะทุกทน <laughs> ขอประทานอภัยด้วยนะคะแม่แม่ <laughs> น้องปอพูดผิดโอ้ย น้องปอพูดผิดแต่น้องปอพูดผิด <laughs> เออเอ้ยปีนเขาปีนเขาเบสจะไปปีนเขาแหละ <laughs> เบสจะไปปีนเขาแล้วครับเออตอนนี้ก็ อยากไปแรงนะคะ ต้องก็ ดูดูดูทำอะไรน่ะ เร็วๆสิเบสอาบเร็วๆตั้งใจอาบหน่อย อย่าได้รีบไป ดูดูไปทะเลาะอะไรกับก้อนหินน่ะ อ้ายกินน้ำ <laughs> เอ้ย เห็นฟันน้ำนมแล้วน่ะ เออ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ อ่า กินน้ำ เอ้ย ดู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 นะคะแม่แม่ นี่พี่อาบน้ำให้อยู่ อ่า น้องโปก็ฉีดให้นะ ดูเขาเล่นนะคะ สบายนะคะ สบายเลยทีนี้ <laughs> สบายเลยทีนี้ ไปแล้วจ้า ไปบ้านพี่หมูดาวแล้วนะคะ ตอนนี้ไปบ้านพี่หมูดาวแล้วนะคะ
อ่าเป็นมาถึงบ้านแล้วค่ะเป็นมาถึงบ้านแล
วับมาแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้ถึงบ้านแล้ว
้วนะคะ นี่นะคะ อยู่บ้านพี่ดาวมงคลนะคะ
มาแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ดูนะคะ ช้างเยอะมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะช้างเยอะมากๆเลยนะคะ
รอบๆนะคะเนอะช้างเต็ม มีปู่ทองใบมาด้วยนะคะ
โอ
ปู่ทองใบ้มาด้วยนะคะ
ย นี่
นี่นะคะแม่แม่
ไม่รู้เชือกไหนต่อเชือกไหนนะคะ แม่ๆก็ดูเอานะคะ เยอะมากๆคนก็เยอะนะคะ
มีปู่ทองใบมาด้วย
ไม่ใช่ช้างเยอะอย่างเดียวนะคะ คนเยอะด้วยนะคะ
นี่จะเอาตัวนี้ออกให้
อ่า
โอ้ อืม
นี
จัดงานวัน่เกิด โอ้
โอ๊ย
อืม บรรยากาศ
นี่มีปูทองใบด้วยนะคะ
เอ้ Happy birthday
ปูทองใบนะคะ Happy Birthday นะคะ
Happy birthday อยู่กับปูทองคำนะคะ
อยู่ข้างบนนะคะ อ่า ลุงทองใบก็อยู่ข้างบนนะคะ ปูทองใบนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ปูทองใบเออ
ปูทองใบ โอ้ยไปหมดแล้วน้องโป
<laughs> ปูทองใบ โอ้ย ดูช้าง
เอ้ย ดูนะคะดู
มีแต่ช้างน่ารักตะมุตะมินะฮะ
วันเกิดพี่หมูดาว
และนี่คือภูเบศของเรา
ดูเบสสิครับ โอ้ยเบส
<laughs> ภูเบศของเราคือ
น้องน้อยน่ารัก
ช้าง
น่ารักเวลานอนเล่น
น่ารักมุมิ
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
<laughs> ก็เหมือนกัน
ดู
<laughs> มันก็เหมือนกันนะ
อุ้ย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 ดูสิ ดูสิ ดูสิ อ่าครับเบสครับ
ยังไม่เข้าที่นะคะภูเบศยังไม่ได้เข้าที่เลย
ไอ้ดูพี่ๆอ่ะดูพี่ๆเออดูพี่ๆ
ไม่พออย่าเล่น
ไป นี่ น่ารักมากๆครับ อ้าว แย่งสับปะรดกันอีกบัดนี้
อย่าเล่นค่ะไม่พลอย
<laughs> มีคนเซะด้วยนะคะแม่แม่ค่ะแถวนี้นะคะ
อืม
<laughs> มีคนเซลฟี่ด้วย โอ้ย เอ้ย ภูเบศเล่นนะเนี่ย
อืม
ภูเบศเดินเล่นนะเนี่ย
โลโลโล อ่าสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
นี่นะคะ
พวกเราก็คนไหนช้างเชือกไหนนะครับว่างก็
ไหนดู พี่หมู่บ่าวน้องภูเบศไปไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อาบน้ำแต่งตัวนะครับแล้วให้รอกับที่นะครับ ย้ายไปที่ไหนนะครับเพราะว่า
น่าจะอยู่ตรงโน้นนะคะใช้เช็คนี้บ้างอยู่หรือเปล่า
ช้างที่เราอยู่ในจุดนี้นะครับมันเยอะเกินไปนะครับ
ก็ไม่แน่ใจนะคะเราต้องดู
ให้อยู่กับที่นะครับ แล้วเวลารับของชำร่วยน้องดาวนะครับจะเรียกแต่ละท่านแต่ละครอบครัวเดินนะครับเพื่อจะมอบ
ควานช้างมาเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ควานช้างนะของน้องของน้องนะคะ
ของจากแม่ เอฟ ซี
อ่า ของทุกๆเชือกนะคะ
นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านมา
โอ้ยแม่สาวนะ
ทำกิจกรรมส่วนร่วมเนื่องในวันเกิดของเด็กชายดาวมงคลเนาะก็ฝากถึงนะครับชาวควานช้างทุกคนทุกท่านนะครับสถานที่ของเรานะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
ครับอาจจะไม่อำนวยความสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช้างมันเยอะนะครับแล้วก็มีช้างแม่ลูกอ่อนด้วยแล้วก็มีช้าง
อืมนะ มาแล้วครับมาแล้ว
คู่บารมีบ้านเมืองเรานะครับเป็นปู่ทองใบนะครับท่านก็ได้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมงานนะครับก็ฝากนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยว เริ่มมาแล้วครับช้างนะคะ
ควานช้างทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็อยู่กับที่แล้วก็แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับแล้วถ้าแต่งตัวสวยๆหล่อๆแล้วก็สมควรนะครับ
โอ้ ช้างเยอะมากๆเลยนะคะแม่แม่ค่ะช้างเยอะมากๆ
จะมีคะแนนจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านว่า
อืมไม่ได้มีตรงนี้แค่ตรงเดียวนะ
คนไหนแต่งตัวสวยคนไหนแต่งตัวสมควร
รอบๆบ้านเลยค่ะรอบๆบ้านเลย
จะมีคะแนนให้แต่ละท่านนะครับก็พวกท่านก็ แต่งตัวได้นะครับแต่งตัวอาบน้ำทาแป้งนะครับ
เออดูดู หมุนหมุนไปโยกไปโยกมา
ก็จะมีช่องของช้างไพรดาวมงคลนะครับ
อะโยกโยกโยก
จะไม่ถ่ายนะครับ ถ้า พวกเรานะครับจะมอบของชำร่วยเสร็จแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับเราจะ
อะโยกโยกโยก
โหวตคะแนนเนาะ
เริ่มเห็นปู่ด้วยเห็นปู่ด้วย
จากแม่แม่เอฟ ซี นะครับท่านจะโหวตคะแนนเพื่อ
ปู่ของปู่
อืมนะคะ
จะมอบเงินให้กับท่านเป็นค่าอาหารเล็กๆน้อยๆเนาะ
ทองใบ ปู่นั่งกินข้าวหรือเปล่านะนะปู่นั่งกินข้าวหรือเปล่า
ตามนั้นนะครับ
โอ้ยไม่พลอยเล่นฝุ่นตลบเลย
รอนะครับประมาณห้าโมงเนาะเราก็จะได้ทำ
ภูเบศครับ จะไปไหนครับ
จัดงานวันเกิด Happy Birthday กับเด็กชายดาวมงคลของเรา
เอออยากเล่นกับพี่ๆเอาเบสอยากเล่นกับพี่ๆ เอ้ยเบสอยากเล่นกับพี่ๆแล้วครับ ปล่อยไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งตามของเขานะครับ <laughs> ถ้าเกิดปล่อยภูเบศนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งตามนะคะ ตามนู่นตามนี่นะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะวิ่งชน
แม่แม่คะแล้วก็เราจะมาต่อ อี พีหน้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ปล่อยเลยปล่อยไม่ได้
อี พี หน้านะคะ
ต้องให้น้องอยู่กับแม่นะคะ
อ่าสวัสดีนะคะก็พ่อแม่แม่ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ดู ช้างทุกเชือกนะ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องปอด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
อ่ามา Happy Birthday ให้พี่ดาวนะคะ